ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดาวราหูจะขยับย้ายในวันที่วันที่เท่าไหร่ ในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด เวลาประมาณ เก้าจุดสี่สี่ น.นะครับจะส่งผลอย่างไรกับชาวลัคนาราศีพิจิก ราหูเข้าเรือนเกษตร นะครับเรือนเกษตราธิบดีเป็นตำแหน่งที่มีความมั่นคงทีเดียว ก่อนอื่นเลยนะครับขอพยากรณ์ให้ฟังตรงนี้ก่อนว่าคุณนะครับในส่วนของข้อดีนั้นราหูที่อยู่ตรงนี้มีเกณฑ์ที่จะนะครับได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับบ้านช่องยวดยานพาหนะ การได้ที่อยู่อาศัยใหม่ๆการขยับโยกย้ายเป็นหลักเป็นแหล่ง นะครับที่แน่นอนหรือการขยับย้ายออฟฟิศก็ได้ นะครับมีผลกับชาวลัคนาราศี พิจิกทั้งสิ้น ข้อที่สองนะครับในความหมายของดาวราหูที่อยู่ในเรือนนี้นะครับต้องบอกว่าเข้าไปอยู่ในเรือนที่ส่งผลกับเรื่องของ งานนะครับอาจจะมีการขยับขยายหรือใครที่ทำงานที่ มีกลุ่มลูกค้าหรือโพสเปกเป็นต่างชาติก็มีโอกาสที่จะงานจะมีความก้าวหน้าไปได้ในทิศทางที่น่าพึงพอใจ นะครับอย่างหนึ่งเลยที่มีความโดดเด่นมากๆสองเรื่องนี้แหละนะครับเรื่องงานกับเรื่องของที่อยู่อาศัย ราหูเข้าเกษตราธิบดีส่งผลดีแล้วก็การเงินการทองน่าจะขยับดีขึ้นด้วย เพราะว่าการที่คุณจะขยับอะไรเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยออฟฟิศนั้นมันก็ต้อง นะครับหมายถึงกิจการงานที่มันมีความสำเร็จและก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นด้วยส่วนใหญ่มักจะเป็นอย่างนั้น ในข้อดีนะครับก็มีข้อเสียอยู่ราหูตำแหน่งนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายสักนิดหนึ่ง นะอีกอย่างหนึ่งจะหมายถึงสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยใครมีผู้หลักผู้ใหญ่มีคนสูงอายุที่ต้องดูแลก็ให้ความสำคัญกันมากเป็นพิเศษสักนิดหนึ่ง นะครับนี่คือสิ่งที่ซินแสหมิงอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิก ให้ฟังกันแบบชัดๆตรงนี้ อย่ากันนั้นเลยนะครับอีกข้อหนึ่งที่ส่งผลเด่นชัดมากๆของชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับการเงินการทองของคุณจะขยับดีขึ้น ดีขึ้นแน่ๆขอให้สบายใจได้นะครับแล้วก็การขยับดีขึ้นของดาวตรงนี้นั้น ส่งผลให้คุณได้เอาเงินบางส่วนไปทำอะไรเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะขยับเปลี่ยนแปลงโยกย้ายซื้อใหม่หรืออะไรก็ตามล้วนแล้วแต่อยู่ในเงื่อนไขของคำพยากรณ์ตรงนี้ทั้งสิ้น นะ อีกอย่างหนึ่งที่นะครับผมถือว่ามีความสำคัญไม่น้อยกับชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวราหูที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะอ้าวฟังให้ดีนะครับ ดาวราหูที่อยู่ในตำแหน่งนี้นั้นมันไปทำมุม นะครับที่เขาเรียกว่าส่งผลกับชะตาของคุณอีกอย่างหนึ่ง ใครที่มีความคิดนะครับจะเดินทางไกลไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลหรือไปเล่าไปเรียนหรือไปทำงานในลักษณะที่ต้องไปอยู่ยังต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกัน นะครับมีโอกาสเป็นไปได้อยู่หรือใครที่กำลังมีความคิดนะครับจะไปสอบเป็นนักบิน เป็นคุณสจวตเป็นคุณแอร์โฮสเตสลูกเรือต่างๆมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จ จากราหูตรงนี้นะนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกน่าจะครบถ้วนแล้วก็ขอให้นะครับซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศี พิจิกมีแต่ความสำเร็จนะคิดสิ่งใดประการใดก็ขอให้สำเร็จราบรื่นทุกประการ นะครับอย่าลืมกดติดตามกันในทุกๆช่องทางของซินแสหมิง ไปก่อนนะสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล